สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาย้อมสีผมกันอีกแล้ว อืมหอมอ่ะ อุ้ยทุกคนสีติดไวมากเห็นปะ นี่นะคะเป็นสีใหม่ที่กวางอยากย้อมมานานมาก เป็นสีไม่มีภาษาไทยเลย สีส้มแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอย่างเงี้ยแล้วคือเป็นสีที่กวางอยากย้อมมานานมาก แต่ว่าไม่มีแบบโอกาสได้ไปกัดสีผมสักทีนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือกัดสีผมอยู่แล้ว มันก็แบบดำขึ้นมาเยอะแล้วใช่ไหมเราก็เลยจะมาย้อมผมสีนี้กัน คือกวางย้อมผมสีบลอนด์มานะคะ แบบบลอนด์ทองอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะกัดรอบนึงมั้งเออกวางแบบให้ร้านทำให้อะกวางก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะสีที่ได้ของกวางอาจจะประมาณนี้ โอ้ยเสียงหลง อาจจะประมาณนี้ แต่ถ้าถ้าเราผมแบบสีเข้มหน่อยก็อาจจะแบบออกประมาณแดงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าดูจากรูปอะคือดูสีชัดอยู่นะ แล้วก็ออกมาก็น่าจะแบบส้มประมาณนี้ เออ เป็นสีที่แบบอยากทำมานานมาก อ๋อ กวางใช้ของ อันนี้คือมันใช่ชื่อยี่ห้อมันหรือเปล่าคะ sunset เออ มันเป็นภาษาเกาหลีอะ กวางก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะสวยเหมือนโรเซ่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวกวางลองหาสีผมดีกว่าเผื่อแบบว่ามีใครแบบอยากจะไป search หากลับมาแล้ว มันคือสี แปดสิบ Africa Sunset Orange นะคะ มันก็เขียนอยู่ตรงนี้แหละว่าเนี่ย Sunset Orange เด่นสุดและสีส้มกวางสั่งออนไลน์มา เพราะว่าตามวัตสันหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีสีที่อยากได้ก็ต้องสั่งออนไลน์มา ก็ลองไปหาสั่งกันได้นะคะ ถ้าสนใจ <laughs> พูดมันขายตรงเลย <laughs> มาข้างในนะคะก็จะมีขวดน้ำยากับตัวฝานะคะ อันนี้น่าจะเป็นถุงมือเหรอ เหมือนเสื้อคลุมเลยเนาะ เพราะมันดูแบบหนามากเลย อันนี้น่าจะเอาไว้ผสมนะคะ เห็นเขียนว่าหนึ่ง ใช่แล้วซองที่หนึ่งนี้เอาไว้ผสมนะคะ กับซองนี้ซองที่สามเราผสมใส่ลงไปในขวด โอ้ยวันนี้เสียงแบบว่าไม่ดีเลยอะวันนี้แบบฝุ่นเยอะมั้ง <laughs> เกี่ยวไหม ก็อันนี้เป็นครีมบำรุงนะคะ ที่เขาให้มาเอาไว้สระผม โอ้ยวันนี้เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค ประมาณนี้แหละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อุ๊ย เป็นเสื้อคลุมแล้วมีถุงมือไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง มีถุงมือให้ข้างใน ชอบมาก แบรนด์ที่มีให้ครบทุกอย่างแบบนี้ เพราะว่ากวางอ่ะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็แบบอยากเมาส์มาก คือกวางอ่ะไปร้านใช่ปะ แล้วคราวเนี้ยปกติกวางย้อมผมเอง พอดีวันนั้นไปตัดผมเพราะว่าผมแบบมันเริ่มยาวแล้ว ถ้าแบบติดตามกันมาก็จะเห็นว่าก่อนนี้เป็นอีกทรงนึง แต่แบบพอมันเริ่มยาวแล้วมันแบบไม่เข้าทรงก็เลยไปตัด พอตัดปุ๊บก็เลยอ่ะให้เขากัดสีผมลงสีบลอนด์ให้ใช่ไหม เพื่อที่แบบกวางจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นอะไรเงี้ย เนี่ยกวางใส่เสื้อตัวนี้ไป แล้วร้านอะทำเสื้อกวางเลอะโดยที่ไม่บอกกวางให้ดูจะเห็นปะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นจางๆนี่ปะนั่นแหละ คือเสื้อตัวเนี้ยเพิ่งซื้อมาเลยแล้วก็ใส่แล้วก็ไปทำผมแบบโคตรเศร้า เศร้ามาก ทำไมถึงทำกับกวางแบบนี้ แล้วคือวันนั้นออกไปโรงพยาบาล ออกไปซื้อของ ออกไปหลายที่มากเลยที่แบบเสื้อกวางก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังอะกวางไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นก็แบบผมสั้นกว่านี้ประมาณเนี้ย แล้วมันก็เห็นหมดเลยอะกลับมาถึงห้องถอดเสื้อออกใช่ปะเพิ่งจะเห็นว่าอ้าวนี่เสื้อเราเป็นแบบด่างๆอย่างนี้ข้างหลังเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยแบบจะไปแบบสวยๆก็ไม่ได้ แล้วมันมัดยังไงเนี่ย แล้วมันมีอันนี้มาให้ทำไมอะงง มาสุดความสามารถแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ทำอะไรตรงนั้น ที่มันยาวๆออกมา เรามัดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมมันไม่ได้ยาวมาก ก็คงไม่เปื้อนอะไรมากมาย ขอทาครีมก่อน ครีมอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบวัสลีนก็ได้ ครีมทาผิวก็ได้ นิดหน่อยนี่กวางใช้ครีมทาเพื่อมันจะได้ไม่ต้องติดผิวเรา แต่แบบโฟมอ่ะ คือมันก็ล้างออกง่ายอยู่แล้วไง มันก็ไม่ติดหรอก คลิปนี้ก็จะดูจอบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าข้างหน้านี้ไม่ได้มีกระจกนะ ก็จะทำมองจอนี่แหละ อันดับแรกนะคะ เปิดฝา เป็นน้ำยาฟองๆข้างใน แต่กวางตัดอันนี้นะคะ ซองที่หนึ่ง คือกวางวางของไว้ข้างหลังอะ มันก็ต้องแบบหันไปหันมา หันไปหันมา มันน่าจะลำบากนะเมื่อกี้ ซองที่สองนะคะ เสร็จแล้ว มา ปิดฝา แล้วก็หมุนหมุนหมุนนิดนึง โอเค เดี๋ยวกวางจะตั้งครีมไว้สักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาจัดการกับผมก่อน คือเราจะแบ่งกันยังไงดีอะ แบ่งทีละครึ่งหัวเนาะ เพราะว่าเรามัดผมไว้อยู่แล้ว แต่ด้านนี้เราจะเก็บไว้ก่อน อ๋อ เขามีตัวล็อกอันนี้ด้วยนี่ จะเอาไงให้เห็นนี่ เขามีตัวล็อก แกะออกมา อืม หอมอะ ไม่ควรดม ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง กลัวเป็นคนแบบว่านิสัยไม่ค่อยดีอะ แบบชอบดมอะ เวลาได้อะไรมาหรืออะไรเงี้ย ชอบดมกลิ่น แปลกไหม มีใครเป็นปะ <laughs> ชอบติดแบบว่าเอามาดมอะไรเงี้ย กลิ่นไม่ฉุนเลยนะ กลิ่นดีมาก กวางไม่รู้ว่าแบบว่าสีที่ออกมามันจะเป็นแบบส้มโทนไหนเลยอะ เพราะว่าตอนนี้สีผมกวางมันก็แบบมันอ่อนใช่ปะ กลัวมันจะเป็นส้มแบบว่าส้มสว่างแบบสว่างมากอะไรเงี้ย อุ้ยดูตรงนี้ดิ สีแบบส้มมาเลยจ้า อุ้ยทุกคนสีติดไวมากเห็นปะ แล้วดูสี เดี๋ยวกวางจะขอไปทำทั้งหัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีกันนะเพราะว่าทำไปแล้วมันไม่มีกระจกแล้วมันดูจอแล้วมันทำยากอะกวางมึนหัวมากเลยเดี๋ยวขอไปทำทั้งหัวก่อนนะ ไปละเสร็จแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าเลอะเทอะมากดูถุงก็คือ ไม่ได้ช่วยกันเสื้ออะไรใดๆทั้งสิ้นจริงๆคือมันช่วยนั่นแหละแต่กวางแบบว่า ทำไม่ดีเองมาให้ดูสีเสร็จแล้วเลอะหน้าเลอะตาหมดเลยเออค่อนข้างที่จะแบบเลอะเทอะนิดนึงเพราะมันแบบว่ามีความเป็นฟองใช่ปะมันก็จะแบบว่า เต็มไม้เต็มมืออะไรอย่างเงี้ยเออเวลาตอนที่เราแบบขยำขยำขยี้มันอะกวางว่าสีคือค่อนข้างติดดีเลยนะแต่ว่าส่วนที่แบบว่าเป็นผมดำอะกวางไม่แน่ใจว่ามันจะแบบว่าติดไหมแต่ว่าตรงเนี้ยเห็นปะนี่ให้ดู ในกล้องอะมันออกแบบว่าแดงใช่ไหมแต่คือจริงๆอะมันออกเป็นส้มชมพูชมพูอะทุกคนเออมันไม่ใช่แบบเหมือนสีในกล่องขนาดนั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะกวางเอ้ยเดี๋ยววันนี้กวางไปสระผมเอ้ย ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็เดี๋ยวไปสระผมแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งตอนที่มีแสงธรรมชาตินะคะแล้วก็แสงในห้องเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันโอเค บ๊ายบาย เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่คือสีผมที่ได้แล้วก็แสงธรรมชาตินะคะอยู่ข้างนอกห้อง ดูสี สวยนะแบบว่าส้มแบบแดงๆหน่อยแล้วก็ตรงเนี้ยตรงโคนผมอ่ะก็จะแบบไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะคะถือว่าสีผมแบบสม่ำเสมอมากคือกวางไม่เคยย้อมผมเองแล้วสีแบบสม่ำเสมอขนาดนี้มาก่อนเลยอะเออถือว่าดีมากเลยนะเดี๋ยวกวางไปเอากล่องมาให้ดูใหม่ ทุกคนนี่นะมันคือสีนี้นะคะจริงๆอ่ะชื่อยี่ห้อมันคืออันนี้ทุกคนเขาเรียกว่าเขาอ่านว่า Miss Ongsan Hello Bubble Foam Color นะคะ เมื่อคืนอ่านผิดหรือว่าอันนี้คือยี่ห้อมันไม่ใช่นะคะคือชื่ออยู่ตรงนี้นะ อืมก็ลองไปหากันนะสีสวยนะคะ แต่ว่าแบบเหมือนจะหาแบบซื้อข้างนอกไม่ค่อยได้ก็ลองหาซื้อออนไลน์เอานะล้างออกหลายน้ำนิดนึงแบบจำได้ว่าสระเกินประมาณห้ารอบอ่ะใช่แต่ว่าสีออกมาแบบหืมประทับใจสีแน่นมากกวางไม่เคยใช้แบบยี่ห้อนี้มาก่อนแล้วพอใช้แล้วโอ้โหประทับใจมากสีดีอะไรขนาดนี้ไปไปหาซื้อกัน สีตอนแบบว่าอยู่ในห้องอะไรเงี้ยลองดูก็ยังสว่างจ้าจ้าอยู่นะคะก็ยังแจ่มอยู่โอเคไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยนะบ๊ายบาย กวางอยากแบบว่าอวยยศให้ยาย้อมผมนะจำได้ป่ะที่มันเปื้อนตรงแขนแบบเต็มหมดเลยอะแล้วกวางเอาไปซักอะทุกคนหายหมดเลยอะคือดีมากแล้วตอนแรกแบบเปื้อนกางเกงด้วยนะก็ซักก็คือหายหมดเลยอะดีเกิน ชอบ